พี่ทาง
นี่ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันบอกให้ลงมาไง ลงมาสิวะ ลงมา ลงมาสิวะฉันบอกให้ลงมาไง
นี่ คุณเป็นบ้าหรือไงฮะ มาตบหน้ารถแบบเนี้ยเป็นบ้าเหรอ
ฉันก็บอกให้อีผู้หญิงที่มันนั่งหัวโดในรถคุณลงมาคุยกับฉันไง
ผู้หญิงที่ไหน คุณเพ้อเจ้อแล้ว
นี่คุณคิดว่าฉันโง่มากหรือไง ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันบอกให้แกลงมาไง
คุณกลับบ้านไปเลยไป แล้วเรื่องเนี่ย ค่อยไปคุยกันที่บ้าน
ฉันไม่กลับ ฉันจะกลับก็ต่อเมื่อฉันได้คุยกับมันเท่านั้น ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันบอกให้แกลงมาไง ลงมา เฮ้ย อะไรของแกเนี่ยอีแก แก ลงมาลงมาคุยกับฉันลงมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้เลย
นี่ ผมบอกว่าพอได้แล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
ออกไปเลยไป ก็บอกว่าให้กลับไปคุยกันที่บ้านเนี่ย คุณไม่รู้เรื่องเหรอ
นี่คุณเข้าข้างมันจะกล้าทำแบบนี้กับฉันเลยเหรอ
ผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นแหละ เจอกันที่บ้านนะ
คุณมาคุยกันก่อน คุณ ฉันบอกให้คุยกันก่อนไง
นี่ อะไรอีกเนี่ยฮะ ผมเหนื่อย ได้ยินไหมว่าผมเหนื่อย ผมอยากนอน
ทำไมคุณถึงเลวแบบนี้เนี่ย ฉันไปทำอะไรให้คุณฮะคุณถึงได้ทำแบบนี้กับฉันน่ะ คุณเคยเห็นฉันเป็นเมียบ้างไหม
นี่พอเลยพอ ผมเบื่อแล้วนะ ได้ยินไหม ว่าผมเนี่ยโคตรเบื่อเลย ถ้าเป็นได้อย่างเงี้ยอยู่คนเดียวไปเลยไป เมียน่ารำคาญแบบเนี้ยใครมันจะไปทนไหววะ จี้อยู่ทุกวันอ่ะ
พี่ตาลพี่ตาล
เกิดอะไรขึ้นออน ทำไมทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้เนี่ย
พี่ตาลเขานอกใจหนูอะพี่
ทำไม ตาถึงทำแบบนี้เนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พี่นุ้ย หนูรู้สึกไร้ค่ามากเลยอะ
ใจเย็นก่อนนะออน ทุกปัญหาเนี่ยมีทางออกเสมอ ไม่เป็นไรนะ
พี่ตาลค่ะ เนี่ยดูนี่สิคอโล่งมากเลยอ่ะ หนูว่าหนูอยากได้สร้อยเพชรมาใส่หน่อยอะค่ะ พี่ตาลซื้อให้หนูหน่อยนะ นะคะ นะ
ได้สิครับ
หน้าไม่อาย มาเที่ยวหาสามีคนอื่นในออฟฟิศของผัวฉันเนี่ย
ออน พี่นุ้ย มาได้ไงเนี่ย
ก็มาดูโฉมหน้าของผู้ชายเห็นแก่ตัวกับผู้หญิงที่มันชอบแย่งผัวชาวบ้านไง
พูดแบบนี้มันจะมากเกินไปแล้วนะ มีอะไรก็ไปคุยกันที่บ้าน เห็นไหม พนักงานมองกันใหญ่แล้วอายเขา
อายเหรอ ที่คุณกับมันนวลเนียกันในที่ทำงานเนี่ยยังไม่เห็นอายเลย
พี่ตาลค่ะเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะคะ อย่าลืมที่หนูขอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกจะไปไหนอายเหรอ
ออน เป็นบ้าอะไรเนี่ย
เป็นบ้าเหรอ ฉันบ้าก็เพราะพี่นั่นแหละ
นี่ไงก็เพราะเป็นอย่างนี้ไงเป็นผีบ้าอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าผมโคตรเบื่อเลย แล้วดูดิแต่งตัวอะไรมาเนี่ยสารรูปดูไม่ได้เลย
ทำไมสารรูปฉันมันทำไม ที่ฉันเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าฉันไม่มีเวลา วันวันทำแต่งานบ้านดูแลคุณดูแลลูกจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองอะ
ไม่มีเวลาดูแลตัวเองหรอฮะ
หยุด พอได้แล้ว ไหนๆเราก็มาอยู่รวมตัวกันตรงนี้แล้วเนี่ย เรามาคุยกันให้รู้เรื่องเลยดีกว่าว่าจะเอายังไง
ก็ดีเหมือนกันพี่นุ้ย ผมก็เบื่อเรื่องบ้าๆพวกนี้แต่ทีแล้วเหมือนกันอ่ะ
สรุปเรื่องนี้เนี่ย แกมีคนอื่นใช่ไหม ตาล แกทำแบบนี้ทำไมวะ แกไม่สงสารเมียแกบ้างเหรอ เมียแกเนี่ยเขายอมทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวของเรา พ่อแม่เราเมียแกก็ดูแลให้ ทำไมแกไม่คิดดีๆวะ
โอ้ย อะไรของพี่นักหนาเนี่ยผมเป็นน้องพี่นะ พี่เข้าข้างมันเหรอ
พี่ไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นแหละ พี่แค่แยกแยะออกว่าอะไรถูกอะไรผิด แล้วเรื่องเนี้ยแกก็เป็นคนผิด ออน ออนไม่ต้องห่วงนะ ยังไงพี่ก็จะไม่ยอมรับใครทั้งนั้นแหละ นอกจากออน เราสองคนไปกันเถอะ ไป
โอ้ย พี่นุ้ย เรียกผมมาเนี่ยมีอะไรครับ
มี มาทำเรื่องนี้ให้มันจบไง
อะไรอะ ใบยา โอ้ สมแล้วที่เป็นพี่สาวผมเนี่ย โอ้โห รู้ใจน้องชายจริงๆ
แกเซ็นซะ จะได้ไม่ต้องไปแอบคบกับใครอีก
เรียบร้อย แค่นี้ผมก็เป็นอิสระแล้วใช่ปะ โอ้โทษทีพี่ดีใจไปหน่อย ออนเหรอ
ใช่ ฉันเอง พี่นุ้ยคะ เอกสารเรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยดีจ้ะ
เออเดี๋ยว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  เรียบร้อยอะไร อะไรเรียบร้อย
ไม่เป็นไรนะออน คนที่ผิดเนี่ยก็คือน้องชายพี่เอง
แต่พี่นุ้ยคะ ออนไม่มีงานทำ ถ้าออนหย่ากับพี่ตาลไป ชาวบ้านเขาก็จะหาว่าออนเป็นแค่ผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งที่เคยแต่งงานมาแล้ว
มันยังไม่สายเกินไปหรอกนะ มานี่มา
อะไรนะคะพี่นุ้ย ทำแบบนี้มันจะดีเหรอคะ นั่นมันน้องชายพี่นุ้ยนะคะ
ตาลมันเป็นน้องชายพี่ก็จริง แต่ว่าตาลมันก็ทำผิดกับออนไว้มาก ถือว่าเป็นคำขอโทษจากครอบครัวพี่แล้วกันนะ
พี่หนุ่ยนี่ผมน้องพี่นะ พี่ไม่เข้าข้างผมเหรอ
ใช่ แกเป็นน้องชายฉัน แต่ว่าแกทำผิด ออนเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย อีกอย่างเนี่ย ออนเขาไม่สมควรต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
รวมหัวกันใช่ไหม ได้ ผมจะโทรฟ้องพ่อเดี๋ยวนี้แหละ
เอาสิ โทรเลย อยากโทรก็โทรเลย เพราะว่าความคิดเรื่องนี้ส่วนหนึ่งเนี่ย ก็มาจากพ่อแม่เรานี่แหละ
พี่นุ้ยว่าไงนะ
ทีนี้ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าไอ้ผู้หญิงที่แกแอบคบอยู่เนี่ย มันจะยังอยากคบกับแกอยู่ไหม ถ้าวันหนึ่งแกไม่เหลืออะไรเลย ไปกันเถอะออน ไป
เมื่อรู้ว่าสิ่งที่ทำมันผิด ก็ต้องรีบแก้ไข ไม่งั้นทุกอย่างจะพังแบบไม่รู้ตัว